ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมปังปังปังเว้ยเฮ้ย วันนี้อยู่ที่บาคาร่าเว้ยเฮ้ย AE Casino ไอ้สัตว์ห้องนี้แหละ กูมีทุนอยู่พันสี่แต่กูจะเปิดหัวสวยๆงามๆให้ดู เออ ใครอยากรวย add มาเลยที่
Start betting.
แอทแปด แปด YouTube นะ
You can check the road trend first.
มึง มีแอดมินสาวสวยรอตอบพวกมึงอยู่ สวยกว่าไอ้ที่นั่งอยู่ข้างหน้ามึงอีกเนี่ย อย่าลืมนะ แอทแปดแปด YouTube ประเดิมเลย player ห้าร้อยพอ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์เปิดเลยอีหนู
No more bets.
เอาละ
No more bets.
ไอสัตว์นี่นมสวยไงวะ
Player banker. Player has seven, banker has
เฮ้ย player สามเว้ยเจ็ดแล้วไอ้เย็ดเค
one extra card per banker.
ฝั่งมันหนึ่งจวงมา
Player wins with seven.
อ้าว เจ็ด ก็แดกดิมันสองเองไอ
Banker has two.
สัตว์ได้เป็นพันอีกแล้ว
Player has seven. Player wins.
กำไรห้าร้อยเป็นไง ไอสัตว์พวกมึงอยากรวยมึง add มาเลยที่ แอทแปดแปด YouTube นะมึง มึงจะเล่นอ่ะมึงต้องดูกราฟไพ่เขาไพ่เป็นด้วยนะ
Open bets.
ไม่ใช่แทงมั่วๆ กูอ่ะอ่านกราฟ
Start betting.
ไพ่ เขาไพ่
You can check the road trend first.
อยู่กูถึงได้แทงถูก กูไม่ได้มีตาทิพย์เพี้ยอะไรหรอก กูก็คนธรรมดาเหมือนพวกมึงแหละ แต่พวกมึงอ่ะอย่าลืม add มาที่ แอทแปดแปด YouTube นะไอ้สัตว์ เอาแหละ player ซ้ำแม่งเลย มันจะมามังกรเปล่าไม่รู้ แต่ก็กันไว้ ดีกว่าแก้เฮีย
No more bets.
ส่งโจ๊บอีกไอสัตว์
No more bets.
คอกูแห้งเลย
Player banker. Player has five, banker has zero.
แปด แล้ว
Extra card per player.
ฟังกูห้า เอา จวงมาเปิด
Extra card per banker.
เท่าไหร่วะ
Player
อ๋อห้ามันศูนย์
Banker has zero. Player has five.
จุบจุบขอบใจนะจ๊ะ
Player wins.
ไอเย็ดเค คืนนี้เราไป ดิ้งกันไหมน้อง เออ
Open bets.
ไม่รู้แม่งจะฟังภาษาไทยรู้ เรื่องเปล่าไม่รู้
Start betting. Good luck to you, honey.
สองไม้แล้วนะไอเย็ดเคเป็นไง ดูดิกราฟไพ่เขาไพ่ไอ้เหี้ยแทบจะอ่านไม่ออกเลยไอ้เหี้ยมันมีอยู่กระจึงนึงเอง
Extra card.
ไอ้สัตว์ นี่ใช้ประสบการณ์ล้วนๆเลยเนี่ย กวักมือเรียกอีกเงาไงเอ้ยอ๋อโอเคสองที เอ้ยเหี้ย
No more bets.
อ้าวลืมแทงเลยกู
No more bets. Player banker.
ไอ้สัตว์
Player has two, banker has zero.
เอา
Extra card per player.
จั่วออกมา
Extra card per banker.
player สอง banker
And banker wins with
สี่
Banker has four.
four.
อื้อหื
Player has two.
อ
Banker wins.
ถ้าเมื่อกี้ตามไปนะ ตามไปไหนวะตามมีผู้หญิงเนี่ยไปอ่ะ
Open bets.
เออไม่เป็นไร แก้มือใหม่
Start betting. You can check the road trend first.
ใครอยากรวย add มาเลยที่ แอทแปดแปด YouTube นะพวกมึง add มาเลย ใครอยากรวยอ่ะ
Extra card.
add มาเลย น้ำเงินมาอีกเหรอวะ จุ๊บอ๋อโอเค ถ้าส่งจุ๊บไปว่าน้ำเงิน กูหลอกกูหลอก
No more bets.
เปิด เอาเอาเป็น เฮียเอา
No more bets.
มึงก็เปิดสักทีดิดอก
No more bets. Player banker.
<laughs> ไอ้เฮียเกือบ
Player has five, banker has four.
หยาบ คายไปดิไม่เอาหยาบเยอะเกิน
Extra card per player.
ฝั่งกูห้าจวง มาเจ็ด
Banker wins with one.
ไอ้เฮียฟังมัน
Player wins
หนึ่ง
Banker has one.
seven.
สู้ๆ นะคะขอบคุณค่ะจุ๊บจุ๊บ
Player has seven. Player wins.
เป็นไง เย็ดเค เย็ดเคเวลาพวกมึง ไอ้เฮียใครอยากรวยก็ add มาเลยที่ แอทแปดแปด YouTube นะมึง
Start betting and win big.
กดไลค์กดแชร์กูด้วย ใคร add มามีแอดมินสาวสวยรอตอบพวกมึงอยู่ สวยกว่าอีนี่อ่ะ เอาเฮียอะไรดีวะพูดมากจริงเลย อ๋อเอ้ยฟังไหนดีวะเออ โอ้ยซ้ำแม่งเลยเฮีย เอาให้
No more bets.
หมดตัวไปเลย เอาเฮ้ยเฮียวะไม่ทันนี่ หว่า
No more bets. Player banker.
พูดมากไงเฮีย
Player has zero, banker has seven.
เมื่อกี้กู ลง player ใช่ไหม
Extra card per player.
อ้าวบอดไปแล้วเฮีย
Banker has seven.
นั่นไง
Wins with
Player has
seven.
ไอสัตว์
zero. Banker wins.
ตะกรุดกูช่วยไว้ ตะกรุดโทนเฮีย ไม่เกี่ยวหรอกไอสัตว์ เอาใครอยากรวยก็อย่าลืม
Open bet.
add มาที่ แอทแปดแปด
Start betting.
YouTube นะมึง
Good luck to you, honey.
เกมเยอะมีมากมายแอดมินสาวสวยรอตอบพวกมึงอยู่
Extra cards.
ซ้ำแม่งเลยสัตว์ เมื่อกี้มันออก banker กูก็ต้องซ้ำอ้าวคันคันเอาสังข้างแดกเฮีย
Sorry, everyone.
อ๋อ เออคนเราต้องมีบ้างอภัยให้น้องเขาหน่อย
No more bets.
ถึงจะหน้าตาดีนมใหญ่ก็เหอะ
No more bets.
มันก็ต้องมีคันมีอะไรบ้างแหละ
No more bets.
กูลงไปสองพันเลยนะ
Player banker.
เปิด มา
Player has eight, banker has four.
สาม แปดแล้วไอ้เหี้ยแดกเลยรอเหี้ย
Banker has four.
อะไรอ่ะ
Player has eight. Player wins.
ไอ้ควาย เป็นไงสี่พันเก้าแล้วไอ้เหี้ย
Open bets.
แต่กูบอกตรงเลยนะกราฟไพ่เขาไพ่ห้อง
Start betting.
นี้อ่านยาก
You can check the road trend first.
มากเลย เพราะแม่งเพิ่งเริ่มไอ้สัตว์ ไป น้ำเงินก็ต้องแดงเอา หนึ่งพันพอเหี้ย เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด เบรกไว้บ้างไอ้เหี้ย
Three,
ใครอยากรวย add มาเลยที่
two.
แอทแปดแปด
No more bets.
YouTube นะพวกมึง เกมมีมากมายอย่าลืม
No more bets.
ล่ะ
Player banker.
ไม่รู้จะเล่นอะไรก็เล่นตามกูนี่
Player has seven, banker has two.
ก็ได้
Extra card per banker.
เจ็ดแล้ว ฝั่งกูสองจวก มา
Player wins with
Banker has one.
อ้าวเหี้ย
seven.
Player has seven.
สัตว์
Player wins.
โดนไปเลยหนึ่งไม้หนึ่งพัน กูบอกแล้วอย่าลงเยอะเดี๋ยวหมด คนเรามันต้องมีได้มีเสียบ้างแหละไอ้เหี้ย
Sorry guys.
เย็ดเค
Open bets.
รู้งี้คุณเลิกดีกว่า ไอ้สัตว์
Player banker.
Start betting. You can check the road trend first.
เอา เอาคืนสักหน่อยสัตว์ซ้ำแม่งเลย
Extra card.
สองพันเลย
Welcome to your game.
เหลือไว้พันเก้าไอ้สัตว์ เออ ไอ้เหี้ยเห็นแล้วซีดเลย อืม <coughs> คอแห้งเลย สัตว์
No more bets.
อยากกินน้ำเหลือเกิน น้ำนมสดจากเต้า
No more bets.
เปิด เลย
Player banker.
เอาคืนก่อนไอ้เหี้ย
Player has eight, banker has nine.
อ่ะเก้าแต้มดิ
Banker has nine.
เหี้ย
Player has eight.
Nine.
รอเหี้ยอะไรอะเลิกดิรออะไร
Banker wins.
รออะไร ไปแล้วเหี้ย ยิ่งอยู่ยิ่งเสียนะมึง ได้กำไรแล้วรีบเลิก
Open bets.
อยู่ทำ เหี้ยอะไรอะ
Start betting. You can check the road trend first.
นมใหญ่ กูก็ไม่อยู่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ยไปแล้ว อยู่ไหมอะ ใครอยากรวย add มาเลยที่ แอทแปดแปด YouTube นะพวกมึง กด subscribe กูด้วย กดกระดิ่งด้วยล่ะ